ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ตตอนนี้ใช้กล้อง Zr หนึ่งพันสองร้อย ถ่ายอยู่นะคะ แล้วก็หลายคนมากที่ถามมาว่า พี่นุ่นทำยังไงให้ถ่ายวิดีโอแล้วมันขาวนะคะ เราไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่ซื้อมานะ จากกล้อง Zr หนึ่งพันสองร้อย ก็คือการปรับเป็นโหมด บี เอส ไว้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ซื้อมานะ ก็ไม่เคยบิดไปที่อื่นเลยนะ แล้วก็เทคนิคการทำให้ขาวในการถ่ายวิดีโอในห้องนะคะ ก็คือไฟของนุ่นเนี่ยในห้องเนี่ยมันเป็นไฟสามดวงแบบนี้ แล้วก็เป็นไฟเหลืองนะคะ แล้วก็เออเรายังใช้อันนี้ นี่ไฟเขียนหนังสือนะคะ ซื้อที่บิ๊กซีแถวบ้านนะ อันละเอ่อร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วที่สำคัญมันเป็นไฟขาวนะคะ เวลาที่แต่งหน้าเนี่ย สีมันจะเพี้ยนน้อยกว่านะ นุ่นก็จะใช้สองตัวนะ ก็คือตัวข้างหน้ากับตัวข้างๆนี้ จริงๆถ้าขนานกันมันจะสวยกว่านี้ แต่ว่าโต๊ะเครื่องสำอางของนุ่นไม่มีที่วางนะคะ ก็เพราะว่าคนถามมาเยอะมากว่าทำยังไงให้มันขาว ซึ่งนุ่นก็พยายามปรับตั้งแล้วในนั้น แล้วก็เปิดแฟลชไม่ได้ด้วยนะคะ นุ่นก็เลยมาให้คำตอบว่านุ่นใช้วิธีนี้จริงๆ และที่เห็นสว่างแบบธรรมชาติก็คือการถ่ายข้างนอกกลางแจ้งนะคะ ที่มีแสงสว่างแบบพอเพียงนะ ก็เราสามารถกดเทสดูก่อนได้ว่ามันมืดหรือสว่างอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็จัดสีจัดแสงอะไรให้มันเอื้ออำนวยกับผิวหน้าเรานะคะ แล้วก็จัดการถ่ายวิดีโอได้เลยนะ แต่ว่านุ่นจะบอกว่าไม่ได้ใช้อะไรจริงๆ ใช้แค่นี้จริงๆค่ะ ก็ถ้ามีก็จะมาบอกแล้วก็จะดูเทพมาก แต่ว่ามันไม่มีไง คือหาแล้วพยายามที่จะแบบตั้ง ไอ เอส โอ อะไรต่างๆ นานานะคะ ตั้งแมนนวลแล้วก็ทำให้มันสว่างขึ้น ไอ เอส โอ แบบเยอะสุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้วิธีนี้แทน นั่นก็คือหาไฟ เออเนี่ย ไฟอ่านหนังสือเนี่ยมาทดแทนนะคะ อืม เพราะฉะนั้นมันก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วสังเกตว่าเวลานุ่นอัดวิดีโอเนี่ย นุ่นจะอัดที่เดิม เพราะว่าที่วางของไฟมันมีตรงนี้นะคะ ส่วนเวลาที่ไปอัดตรงตรงที่นอนใช่ไหม เนื่องจากไฟห้องนุ่นมันมีสามดวงบอกไปแล้วรอบหนึ่งไง ไม่รู้จะบอกอะไรหลายๆรอบ <laughs> ก็ย้ำนิดนึง มันก็เลยจะเป็นฝั่งนู้นแบบสว่างเหมือนเดิมแต่เหลืองๆนะคะ ก็ถ้าเวลาจะสอนแต่งหน้าจะมาสอนตรงนี้ เพราะว่ามันจะอุปกรณ์อะไรมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไฟมันจะเอื้ออำนวยมากกว่านะคะ ที่จะทำให้สีมันไม่หลอกไปกับสีที่เครื่องสำอางจริงๆนะคะ แล้วก็ โอเค ฝากไว้แค่นี้นะคะ หวังว่าคงจะหายสงสัยกันนะว่านุ่นทำยังไงให้ถ่ายวิดีโอแล้วขาวกระจ่างใสบริ้งจริงๆแล้วฟิลเตอร์ บี เอส เนี่ย เวลาถ่ายวิดีโอกับ ZR หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย มันก็จะมีฟิลเตอร์อยู่ แต่ว่าถ้ามีแสงที่เพียงพอนะคะ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์เนี่ยมันจะบางกว่า คือมันจะไม่สวยถึงขนาดที่ว่าเวลาเราถ่ายรูปนะ หรือว่ามันไม่สามารถตั้งระดับได้ มันจะอยู่ระดับนี้ได้แหละ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีแสงที่เพียงพอ หรือว่าอยู่ในแดดจ้า หรือว่าไปถ่าย outdoor ข้างนอกสวยๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสวย มันก็จะเหมือนมีฟิลเตอร์อยู่นิดนึงอะบางๆ แต่ว่าไม่ถึงขนาดสวยขนาดถ่ายรูปนะคะ ก็กล้องดิจิตอลส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็คือถ่ายรูปแล้วมืด ส่วน ที อาร์ สิบห้า ก็มีข้อเสียเหมือนกันในการถ่ายวิดีโอคือไม่มีฟิลเตอร์เลย อืม ก็คือจะเหมือนถ่ายวิดีโอจากมือถือธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสว่างกว่ามือถือนิดนึง อืม ซึ่งต้องอธิบายไว้ก่อนว่ากล้องวิดีโอของกล้องดิจิตอลเป็นอย่างนี้แทบจะส่วนใหญ่นะคะ ก็คือตั้งค่าความขาวไม่ได้ หรือว่าเอ่อฟิลเตอร์ของเขาจะทำงานแบบประสิทธิภาพลดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถ ที่จะนำวิธีของนุ่นไปลองปรับใช้ดูได้นะคะ ก็คือการใช้ไฟเขียนหนังสือนะอันละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมั้งนะ ซื้อที่บิ๊กซีแถวบ้านนะคะ โอเค ก็นุ่นใช้สองอันก็จะได้วิดีโอระดับนี้นะคะ ส่วนการถ่ายกลางแจ้งก็คนก็จะเห็นแล้วจากวิดีโอด้านล่างๆนะคะ ว่ามันจะมีแบบกลางแจ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่นุ่นก็ไม่เคยไปถ่ายแบบตอนกลางคืนมืดๆแล้วมันออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตอบเลยว่ามันตั้งไม่ได้นะคะ มันตั้งได้แค่นี้แหละนะ ก็ตั้งไว้เป็น บี เอส นะคะ แล้วก็หาแสงที่พอเพียง หรือว่าหาแสงมาทดแทน โอเค แค่นี้แหละนะ เอ่อ เป็น โอท็อป วิธีง่ายๆ พื้นบ้าน บ้านๆ โอเคนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็หวังว่าคงจะเคลียร์แล้วจ้ะ